สวัสดีครับ ผม เอ็ม จี สิทธิกรฤทัยพิรักษ์หรือโค้ชกรนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันใน YouTube ของเงินช่วยเหลือ ห้า ด้านของบริษัทมารวยด้วยกัน เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คงจะมีใครบางคนไปแนะนำให้รู้จักกาแฟพีมคอฟฟี่หรือพีม ยี่สิบสอง in วัน นะครับ หลายๆคนนะครับก็จะสงสัยว่ากาแฟสมุนไพรสุขภาพเป็นอย่างไรนะ และเงินช่วยเหลือ ห้า ด้านของบริษัทมารวยด้วยกันคืออะไร ได้ลองชิมรสชาติของกาแฟสมุนไพรสุขภาพ แล้วรู้สึกว่าอร่อยกลมกล่อม และกลิ่นหอมมากๆเลย แต่ก็ยังสงสัยในใจว่า กาแฟสมุนไพรสุขภาพเป็นอย่างไรหรือ แล้วการเป็นสมาชิกที่มารวยด้วยกัน ได้รับเงินช่วยเหลือคืออะไร พีม ยี่สิบสอง in วัน นะครับ กาแฟสมุนไพรสุขภาพ ในหนึ่งซองประกอบด้วยสมุนไพรและสารสำคัญ ยี่สิบสอง ชนิดทำไมเราถึงเรียกว่าพีมคอฟฟี่เป็นกาแฟสุขภาพ เพราะพีมคอฟฟี่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีครีมเทียม ความหวานได้จากซูคราโรส เป็นสารให้ความหวานแต่ไม่ให้พลังงาน ความมันได้จากครีมเทียมน้ำมันรำข้าว ไม่มีไขมันอิ่มตัว ไม่มีไขมันทรานส์ เป็นสารที่ให้ความมันที่หอมอร่อย และมีสารสำคัญที่มีประโยชน์มากมาย เพื่อนๆบางคนที่เคยรู้จักน้ำมันรำข้าว เราจะรู้ว่าน้ำมันรำข้าวมีสารสำคัญที่มีประโยชน์กับร่างกายมากมาย สารสำคัญที่เด่นที่สุดในน้ำมันรำข้าวคือ แกรมมาโอไรซานอล เป็นสารหนึ่งเดียวที่ค้นพบในพืชที่อยู่ในข้าวของไทยนั่นเอง และมีสารสำคัญอื่นๆที่มีประโยชน์มากมายในครีมเทียมน้ำมันรำข้าว ถ้าเพื่อนๆสนใจว่าน้ำมันรำข้าวมีคุณประโยชน์อะไร ก็ให้ไป search ดูใน Google นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าวันนี้เขาดื่มกาแฟอื่นอยู่ แล้วทำไมต้องมาดื่มพีมคอฟฟี่ล่ะ พีมคอฟฟี่ดียังไง พีมคอฟฟี่นะครับ รวมสุดยอดสมุนไพรถึง ยี่สิบสอง ชนิดในหนึ่งซอง กลิ่นหอม รสชาติอร่อยกลมกล่อม ไม่มีน้ำตาล ไม่มีครีมเทียม มีคาเฟอีนน้อย ดื่มเป็นประจำแล้วสุขภาพดี คนที่เป็นสมาชิกดื่มต่อเนื่องแค่เดือนละหนึ่งห่อนะครับ ก็จะรับเงินช่วยเหลือ ห้า ด้าน สำหรับเพื่อนๆที่มองหารายได้ และอยากมีธุรกิจที่มั่นคง บริษัทมารวยด้วยกันนะครับ ก็จะมีแผนการตลาดแผนรายได้ มอบให้กับเรา แปด ด้าน พีมคอฟฟี่หรือพีม ยี่สิบสอง in วัน นะครับ ราคาขายข้างห่อ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อห่อ มี สิบห้า ซองใน หนึ่งห่อ สมาชิกซื้อได้ในราคา สองร้อย บาทต่อห่อ เป็นสมาชิกดื่มเดือนละ หนึ่งห่อ มีวันคงเหลือเป็นบวก รับเงินช่วยเหลือ ห้า ด้านจากบริษัทมารวยด้วยกัน เรามาดูกันนะครับว่า เงินช่วยเหลือ ห้า ด้านของบริษัทมารวยด้วยกันมีอะไรบ้าง หนึ่ง การคลอดบุตร สอง การนอนโรงพยาบาล สาม สูงวัยสุขภาพดี สี่ เสียชีวิต ห้า เพลิงไหม้ แค่เป็นสมาชิกดื่มพีม ยี่สิบสอง in วัน เดือนละหนึ่งห่อ เราก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้า ด้านแบบนี้นะครับ เงินช่วยเหลือด้านที่หนึ่ง การคลอดบุตร สมาชิกหรือภรรยาสมาชิก เป็นสมาชิกครบ สามร้อย วัน ภรรยาคลอดบุตร รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อครั้ง รวม สอง ครั้ง เงินช่วยเหลือด้านที่สอง การนอนโรงพยาบาล สมาชิกอายุ เจ็ดถึงหกสิบห้า ปี เป็นสมาชิกครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สมาชิก เอ็ม บี ถึง เอ็ม โอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับ สามร้อย บาทต่อคืน สมาชิก เอ็ม โอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง วี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับ สี่ร้อย บาทต่อคืน สมาชิก วี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป รับ ห้าร้อย บาทต่อคืน เบิกได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน สะสมใช้สิทธิ์ได้ ห้า คืนต่อคนต่อปี ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่สบาย เราไปนอนโรงพยาบาล สาม คืน รอบถัดไปเราไปนอนโรงพยาบาล สี่ คืน รอบถัดไปเรานอนโรงพยาบาล สิบ คืน แต่การเบิกเงินช่วยเหลือจากบริษัทมารวยด้วยกัน เราสามารถเบิกรวมกันสะสมได้สูงสุด ห้า คืนต่อปี สมาชิก เอ็ม ซี รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม บี เงินช่วยเหลือด้านที่สาม สูงวัยสุขภาพดี เป็นสมาชิกครบ สามร้อย วัน สมาชิกอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สมาชิกอายุ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า ปี รับ ห้าร้อย บาทต่อเดือน สมาชิกอายุ หกสิบห้าถึงแปดสิบเก้า ปี รับรายได้เฉลี่ยตามยอดขายของบริษัทในเดือนนั้นๆ เงินช่วยเหลือด้านที่สี่ เสียชีวิต สมาชิกอายุ เจ็ดถึงหกสิบห้า ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี รับ ห้าหมื่น บาท เป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า ห้า ปี รับ หนึ่งแสน บาท กรณีเสียชีวิตจากเหตุอื่น รับเงินช่วยเหลือค่าปลงศพ สมาชิกอายุ เจ็ดถึงหกสิบห้า ปี เป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน รับเงินช่วยเหลือค่าปลงศพ เอ็ม ซี รับ สองร้อยห้าสิบ บาท เอ็ม บี ถึง วี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย บาท วี พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป รับ หนึ่งพัน บาท เงินช่วยเหลือด้านที่ห้า เพลิงไหม้ เป็นสมาชิกครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สมาชิก เอ็ม บี ถึง เอ็ม โอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สมาชิก เอ็ม โอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง วี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สมาชิก วี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป รับ สองหมื่น บาท สำหรับกรณีที่มีเพลิงไหม้และมีค่าเสียหายไม่ถึงอัตราที่บริษัทจ่ายนี้ ให้ถือตามเอกสารที่พนักงานท้องที่แจ้งรายละเอียดมาให้นะครับ สมาชิก เอ็ม ซี รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม บี เงื่อนไขในการรับเงินช่วยเหลือและเอกสารการตั้งเบิก ให้ถือตามประกาศของบริษัทมารวยด้วยกัน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจจะทำธุรกิจนะครับ โค้ชก็ได้ทำสไลด์ เป็นข้อมูลหลักๆในการที่จะให้คนที่สนใจได้ดูคร่าวๆนะครับ แต่รายละเอียดทุกอย่างให้ถือตามประกาศของบริษัทมารวยด้วยกันนั่นเอง ใครที่เป็นคอกาแฟแล้วอยากดื่มกาแฟที่หอมอร่อย และดื่มแล้วได้สุขภาพที่ดีมาเป็นสมาชิกพีมคอฟฟี่นะครับ